เฮ้ย
บรรยากาศดีเกิน
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของนายวะไปพ้นไป
ดื่มหน่อยว่า เอาอ่ะ
ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
เอาหน่อยนะ
ไม่กลับมากลับมาโถ่เว้ย
ของดีนะ
เว้ย บ้าเอ้ย ไม่มีปืนไม่มีเรื่อง ไม่ปวดหัวด้วยแต่ดูนี่สิวิ่งแบบนี้ตายนะเข้าใจบ้า เอาละไปได้ละไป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 เร็วไม่ทางนี้ไม่ใช่เลยทางนั้นน่ะใส่หัวไปซะแล้วเข้าไป
ได้โอ้ยมียิงด้วยไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเพชรดิ
เรียกทุกคนกลับขึ้นเรือเร็วเข้า
เร็วเข้ากัปตัน เร็วเข้าสิมาเร็วเร็วเร็ว เร็วหน่อยกัปตันเร็วเข้าเร็ว
โอ้ โห ว้าวฮ่าฮ่าฮ่าวู้ ว้าว
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
เขาคิดจะหนี
โจรสลัดนั่นเหรอ
โจรบ้าสิ
ว้าวพวกบ้าเอ้ย ไปข้างล่างชิโน่อย่าให้พวกกงสุลเจออะไรทั้งนั้นนะ ไปเร็วเข้าฉันคุมเอง
เรือทำเรื่องอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยก็ไม่แย่นักหรอกก็แค่พูดจาหวานๆทำตัวดีๆกับมันหน่อยแล้วมันก็จะดีกับนายเองอะนะฮะ แล้วเงินฉันอะ
แล้วเพชรที่เหลืออยู่ไหนแล้วกัปตันท็อป
มันไม่อยู่ที่ท่าเรือบริดทาวน์นะไม่เหลือราคาแล้วสหาย แต่มองด้านดีสินายอยากรัฐบาลของนายใช้เพชรซื้ออาวุธจากผู้พันต่อไปภารกิจลุล่วงอย่างไงใช่ไหม
ก็จริง
วางเงินไว้นั่นล่ะ
เราหักค่าจ้างคุณเพื่อป้องกันความเสียหาย
เฮชิโน่ แน่ใจว่าไม่ต้องอุดเจ้าหนี้แล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วบอส
เย้ย อ๋อ
คิดว่าไงแกบี้
โอ้ย
ตรงนี้มีบางอย่างที่ต้องสะสางว่ะ ขึ้นไปได้เหรอ เออ <laughs> เฮ้อ อ้าวแจ่ม
Vamos a reír, vamos a cantar, vamos a reír, vamos a bailar, que las mujeres por aquí
ไปให้สำล้อ
ya no quieren trabajar, que las mujeres por aquí ya no quieren trabajar, que las mujeres por aquí solo quieren cumbanchar, ay que solo quieren cumbanchar.
เออ ขอบใจมากนะ
โอ้นึกว่าเหยียบหัวไก่เบรกเหรอ อ้าวตังไป
เฮ้ย จะยึดเรือชั้นหนึ่งกันเหรอ คิดอย่างนั้นใช่ไหม
หวัดดีท็อป
คาร์ลต้า นึกว่ากลับบ้านที่คาราคาสอีกเนอะ
ฉันต้องกลับมาท็อป
งั้นเหรอหรือไม่ดูเหมือนผมทำให้คุณนิสัยเสียไปเสียแล้วนะ
ฟังนะฉันนิสัยเสียอยู่แล้ว
โอ้ผมว่าคุณพูดถูกนะ เฮ้ยของผมอย่างนั้นเหรอ
จดหมายคุณ
ไหนดูสิ เงา นั่นไง บินค่าของเท่านั้นเนี่ย
ฉันชงเหล้าให้นะ
ไม่ขอรำคนเดียวก็พอแล้วลงบัญชีผมไว้นะ
คุณไม่เหลือเครดิตแล้ว
แม้กับคุณก็ไม่เหลืองั้นเหรอโถ่ <laughs> ฆ่ากันซะให้ตายดีกว่ามั้งเนี่ย เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ได้มั้ย ให้ตายดิ วันนี้ราเชล
หวัดดีเจฟ
เป็นไงบ้าง
ก็ดี ขอบคุณ
โอ้ เดี๋ยวเรา
คราวนี้จะอยู่นานแค่ไหน
ตราบเท่าที่คุณต้องการ
ฉันซีเรียสนะเจฟ
ผมก็เหมือนกัน
คุณพยายามจะชดเชยที่หายหน้าไปจากฉันอย่างนั้นเหรอ
ฟังนะราเชล ผมขอโทษเรื่องนั้นน่ะงานมันนานกว่าที่ผมคิดเอาไว้นิดหน่อยนะ
กัปตันเรือเช่าต้องทำอะไรงั้นเหรอเจฟ
ผมไม่เคยซื่อสัตย์กับคุณนะความจริงผมไม่เคยซื่อสัตย์กับใครยกเว้นแกบบี้กับชิโน่
ว่าไงนะ
กับ ราเชล ผมเป็นโจรสลัด นั่นแหละตัวผม ผมเป็นมาตลอด พ่อผมเป็นโจรสลัด ปู่ของผม พ่อของปู่ของผม200 ปีมาแล้วบรรพบุรุษของผมเนอะออกปล้นแย่งชิงในทะเลเปิด ผมพยายามจะปล้นจากคนที่สมควรโดน แต่มันไม่เปลี่ยนสิ่งที่ผมเป็นหรอกนะ เอ้ยผมรู้สึกดีที่สามารถอธิบายให้คุณฟัง และผมต้องขอโทษที่มีความลับกับคุณมาตั้งนานน่ะแต่ว่า ผมไม่คิดว่าเราจะพร้อม ไม่คิดว่าเราอยู่ในที่ที่ผู้คนจะพูดเรื่องนี้กัน แล้ว ผมก็บังเอิญคิดได้ ไม่มีทางมีที่แบบนั้นหรอกนะแม้แต่จะฉวยโอกาส แล้วก็คว้ามันไว้ คุณเข้าใจไหม อืม อืม
คุณทำทุกอย่างเพื่อไม่ต้องมีปากเสียงกับฉันรู้ตัวไหม ฉันต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เจ๋งมาก เจ๋งสุดๆเนี่ย <laughs> โอ้ คุณพักห้องไหนล่ะ ฉันเพิ่งกลับจากงานอยากอาบน้ำซะหน่อย
เออ217
ทำไมคุณไม่จองโต๊ะดินเนอร์ล่ะ เราจะเริ่มกันใหม่นะ
เอาเลย
ฉันยังโกรธคุณอยู่นะ แต่ฉันจะเป็นกะลาสีของคุณ เฉพาะคืนนี้
ลูกเรือ
หืม
ไม่ใช่กะลาสี ต้องเรียกลูกเรือ
อะไรก็ช่างเถอะ